<laughs> แซวแรงเนาะโบ ครูกับแซวแรงแซวแรง วันค่อนข้างจะเป็นคนที่ พูดแบบให้เกียรติตัวเองคือเป็นคนพูดตรง พูดแบบหยาบๆหน่อยก็คือเป็นคนปากเสียนะคะทุกคน <laughs> คุณยุทธเนี่ยไม่ได้หล่อเหมือนโปรไฟล์นะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูนะ โปรไฟล์หล่อมาก ตัวจริงไม่ได้หล่อแบบนี้นะ <laughs> แซว <laughs> เอาเรื่องจริงมาแซว อันนี้เอาเรื่องจริงมาพูดเล่นเด้อ ตัวจริงไม่ได้หน้าเกาหลีแบบนี้นะ โอ๊ย ทีวีมันซูมไม่ชัดเนาะ มันซูมจากทีวีมันไม่ชัดค่ะ แบบคุณยุทธแบบนี้นะคะ โลโก้ช่องแบบนี้ก็คือโลโก้ช่องที่มีการใส่สไตล์ หรือออกแบบโลโก้ลงไป อย่าลืมนะคะ วันพยายามพูดให้ทุกคนเข้าใจว่า นโยบายของการทำช่อง YouTube หรือนโยบายของช่อง YouTube เอง บริษัทแม่ของเราเนี่ยนะคะ เขาต้องการให้ทุกคนทำช่อง YouTube แบบเป็นแบรนด์ คำว่าแบรนด์ แบรนด์ก็คือตรายี่ห้อนะคะ คือให้คนจดจำได้จากตรายี่ห้อ เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งที่มันจะเป็นแบรนด์ก็คือแบนเนอร์ ตรงนี้ก็สามารถเป็นแบรนด์ให้จดจำได้ โอ๊ย ไหนล่ะ นะคะ ซูม ลด ซูมลงมาก่อน นะคะ ส่วนที่1 ส่วนที่2 ตรงนี้ก็เป็นแบรนด์ได้ แบรนด์มันสามารถต่อยอดไปในอนาคต มันสามารถเป็นตรายี่ห้อสินค้าในการทำขายในอนาคต หรือมันอาจจะเป็นตรายี่ห้อรายการให้ทุกคนจดจำได้ในอนาคต เพราะฉะนั้นเราสร้างมันให้เกิดความจดจำได้ก่อน เราเรียกว่าแบรนด์ หรือแปลเป็นภาษาไทยว่าตรายี่ห้อนะคะ เพราะฉะนั้นมันคือเอกลักษณ์และการสร้างความจดจำนั่นเองค่ะ ชื่อช่องกลายเป็นเอกลักษณ์ ทุกคนเคยเห็นไหมว่า ชื่อช่องบางช่องมันซ้ำกันเยอะมากๆ มากๆ มากๆเลยเวลาค้นหาทีนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องสร้างก็คือการสร้างการจดจำ Big Bo จะมี 100 ช่องก็ได้ แต่ผู้ชมจะต้องจำให้ได้ว่าแบรนด์ไหนคือ Big Bo ตัวจริง นะคะ เราไม่ต้องไปใส่คำว่า Big Bo ตัวจริง สมมุติว่าวันหนึ่งช่อง Big Bo มีคนก๊อปปี้เยอะมากๆ กลายเป็น Big Bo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  แล้วเรา โอ๊ย อะไรวะ ทำไมต้องมาตั้งชื่อช่องซ้ำกับฉัน เราเลยใส่ตรงชื่อช่องว่า Big Bo ตัวจริง อย่าไปหาทำแบบนี้นะคะทุกคน <laughs> มันตลกอะ ในความคิดวันคือมันตลกตลกนะคะ เราก็สร้างการจดจำไปให้ผู้ชมค่ะ การจดจำทำได้ยังไง ใช้สีค่ะทุกคน ใช้สีให้มันโดดเด่นที่สุดนะคะในการทำโลโก้ มัวแต่ไปฟังบ่าวอุดรด่า FC ไม่รู้ครูไลฟ์โอ้ยเนาะ <chuckles> มันไม่โบอุ้ยอยากไปฟังอ่ะ ด่า FC เลยเหรอ เดี๋ยวไปฟัง เดี๋ยวไปฟัง เดี๋ยวไปฟังนะคะ <chuckles> ชอบ <chuckles> เป็นคนที่ไม่ชอบ วันเป็นคนที่ไม่ชอบพูดหยาบนะคะ แล้วก็ไม่เคยหยาบจริงๆค่ะ แต่วันชอบไปฟังคลิปที่คนเขาด่ากันหยาบๆ ประหลาดไหม ย้อนแย้ง ย้อนแย้ง นะคะ นี่คือโลโก้นะคะทุกคน นี่คือโลโก้ที่ ทำให้ทุกคนจดจำได้ค่ะ ทีนี้มาเข้าเนื้อหาของเราวันนี้นะคะ ด้วยเมื่อวานนี้บ่าวน้อย นะคะ เขามาถามวันว่าถามในคอมเมนต์นะคะว่า อาจารย์ครับ ผมถามอะไรหน่อยครับ เราเขียนภาษาไทยหรือภาษาอีสาน ที่อยู่ตรงแท็กในช่องของผมพูดแต่ภาษาอีสานครับ เป็นคำถามที่ดีมากๆค่ะ และเรื่องของภาษาวันเคยพูดไปหลายครั้งมากๆเลยนะคะ สิ่งที่คนทำช่อง YouTube จะต้องรู้คือ กฎชุมชนเกี่ยวกับภาษาทุกคนฟังนะคะ วันฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ ถ้าเรามีเพื่อนที่เขาทำช่อง YouTube เหมือนกันกับเรา แล้วเราอยากให้เขาฉลาด กดแชร์ให้เขาดูนะคะ แต่ถ้าเราอยากให้เขาโง่เหมือนเดิม ก็ปล่อยเขาไว้อย่างนั้นค่ะ <laughs> วันขออภัย ปากเสียอีกแล้ว เมื่อวานวันคันปาก วันจะไม่เล่าให้ฟังนะคะ ว่าวันมาจากช่องไหน วันขอบอกมือใหม่หัดทำ YouTube ทุกคนทุกท่านที่ฟังวันในตอนนี้นะคะ คน